สวัสดีครับ ยุคนี้เรื่อง AI นี่ร้อนแรงจริง ๆ นะครับ หลายคนถึงกับบอกว่านี่คือช่วงเวลา Netscape ของ AI เลย
ใช่ค่ะ เหมือนตอนที่เบราว์เซอร์ Netscape เปลี่ยนโลกอินเทอร์เน็ตไปเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า Generative AI หรือ GenAI กับพวก Agents เนี่ย มันกำลังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ยังไงกันแน่
ค่ะ เนื้อหาหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่มาจากข้อมูลเชิงลึกในหนังสือ AI Value Creator เลยค่ะ เขาจะสำรวจว่าองค์กรหรือแม้แต่คนทำงานทั่วไป จะเอา AI มาใช้สร้างคุณค่าทางธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่า AI กำลังเขย่าโลกธุรกิจยังไง ต้องรู้จักคอนเซปต์สำคัญสำคัญอย่าง GenAI หรือ Agents
อือหือ
แล้วก็เรื่องสำคัญมากอย่างการพัฒนาทักษะ แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยว่าเทคโนโลยีนี้จะไปทางไหนต่อ
ใช่ค่ะ
โดยเน้นเอาแก่นที่แบบเอาไปใช้ได้จริง กับเกร็ดที่ฟังแล้วต้องว้าว
ค่ะ ก่อนอื่นต้องย้ำเลยว่า AI ไม่ใช่เวทมนต์นะคะแต่มันเป็นเทคโนโลยีที่ทรงพลังมาก
ครับ
ๆ ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจมันดีๆ ถึงจะใช้ได้เต็มที่ เหมือนไฟฟ้าสมัยก่อนเลยค่ะ ตอนเบนจามินแฟรงคลินคิดสายล่อฟ้าก็เพื่อจะควบคุมมัน
อ่า ใช่ใช่
ไม่ใช่เพื่อใช้ประโยชน์โดยตรงทันที แล้วจุดที่น่าสนใจคือในอนาคตเนี่ย การแข่งขันจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แข่งกับ AI นะคะ
อือฮึ
แต่อาจจะเป็นการแข่งขันกับบริษัทอื่นที่เขาใช้ AI เป็นแล้วมากกว่า
โอ้โห น่าคิดมากครับ งั้นเปิดประเด็นแรกกันเลย เรื่องการปฏิวัติ AI กับช่วงเวลา Netscape นี่แหละ เขาว่ากันว่า GAI กำลังสร้างจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริงๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่ๆ ธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นตัวแบ่งเลยว่าธุรกิจไหนจะรุ่งแบบ thrivers หรือแค่ประคองตัวไปเรื่อยๆ คือ divers หรืออาจจะมีม้ามืดหน้าใหม่พุ่งขึ้นมาเลย พวก arrivers
คือพลังสำคัญที่ขับเคลื่อน GAI ยุคนี้เลยนะคะ ก็คือ prompt หรือคำสั่งที่เราใช้คุยกับ AI นี่แหละค่ะ
อ๋อ ไอ้ที่เราพิมพ์คุยกับมันน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนมอบพลังพิเศษให้คนทั่วไปเลยที่แบบไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเป็น ก็สั่งงานพูดคุยหรือร่วมสร้างสรรค์อะไรกับ AI ได้ง่ายขึ้นเป็นธรรมชาติมากขึ้นเยอะ
ครับ ตรงนี้มันมีแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจมากเลยครับ จากเดิมที่เราอาจจะแค่ AI plus work คือเอา AI มาเสริมงานแบบเดิมๆ ให้มันเร็วขึ้นนิดหน่อย
อืม ใช่ค่ะ
กลายเป็น AI plus work คือต้องคิดกระบวนการทำงานใหม่หมดเลย โดยมี AI เป็นแกนกลางเป็นศูนย์กลาง
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าจะสร้างคุณค่าที่แตกต่างจริง ๆ จนเราอาจจะย้อนกลับมาถามตัวเองว่า เออทำไมเราเคยทำงานแบบเก่าๆกันอยู่ได้นะ
จริงค่ะ ซึ่งมันก็โยงมาถึงคำถามว่า แล้ว AI จะมาช่วยสร้างคุณค่าทางธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไง คือโดยหลักการพื้นฐานเลยนะคะ ธุรกิจเวลาจะลงทุนก็มีเป้าหมาย 2 อย่างใหญ่ๆ
ครับ
1 คือประหยัดเงิน หรือที่เขาเรียกว่า renovating คือการปรับปรุงลดต้นทุนทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อือหือ
2 คือสร้างรายได้เพิ่ม หรือ innovating คือการคิดค้นอะไรใหม่ๆ โมเดลธุรกิจใหม่ๆ ค่ะ
ซึ่งนั้นก็เลยนำมาสู่แนวคิดที่เรียกว่า Shift Left ใช่ไหมครับ คือการขยับไปแก้ปัญหาหรือเพิ่มประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นทางของกระบวนการเลย
ใช่ค่ะ แทนที่จะรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยตามแก้ปลายทาง
ลดต้นทุน ลดความเสี่ยง เพิ่มคุณภาพอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ของ Shift Left ก็อย่างเช่นบริษัท Breast Mobility ที่เขาเอาเซ็นเซอร์แบบในรถยนต์น่ะไปติดให้รถเข็นวีลแชร์ไฟฟ้า
โห น่าสนใจ
ค่ะ ช่วยลดอุบัติเหตุ ลดค่ารักษาพยาบาลได้เยอะ หรือการใช้ AI ช่วยตรวจหาความเสี่ยงการเกิดแผลที่เท้าในผู้ป่วยเบาหวานแต่เนิ่นๆ อันนี้ก็ช่วยประหยัดค่ารักษาแผลเรื้อรังไปได้มหาศาลเลย
ครับ
หรือถ้ามองในองค์กรเอง ระบบ HR ของ IBM ค่ะ เขาใช้ AI ลดเวลา ลดขั้นตอนการย้ายพนักงาน ลดข้อผิดพลาดลงได้เยอะมาก แถมคืนเวลาทำงานให้ธุรกิจได้ตั้ง 4,000 ชั่วโมงต่อปี
โห เยอะมากค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการเริ่มใช้ AI กับงานภายในองค์กรก่อน เพราะความเสี่ยงมันต่ำกว่างานที่ต้องเจอลูกค้าโดยตรง
แต่ถ้าเรามัวแต่ shift left อย่างเดียวล่ะครับ มันอาจจะทำให้เราประหยัดขึ้นก็จริง แต่อาจจะพลาดโอกาสสร้างการเติบโตใหม่ ๆ หรือเปล่า
คำถามดีมากค่ะ นั่นแหละคือที่มาของ Shift Right ค่ะ พอเราทำ Shift Left จนเริ่มเชี่ยวชาญ เริ่มมั่นใจ หรืออาจจะมีทรัพยากรเพิ่มขึ้น เช่น เวลาหรือเงินที่ได้จากการปรับปรุงประสิทธิภาพแล้ว
อือหือ
ทีนี้ก็เอาพลังที่ได้มาเนี่ย ไปใช้คิดค้น สร้างสรรค์โมเดลธุรกิจใหม่ๆ หรือทำ transformation ครั้งใหญ่ไปเลย
เหมือนอย่าง Uber ที่เขาไม่ได้ประดิษฐ์ GPS หรือสมาร์ทโฟนเอง แต่เอาของที่มีอยู่แล้วมาประกอบร่างใหม่ สร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลย คือเอาเทคโนโลยีที่มีอยู่มาสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ที่เปลี่ยนอุตสาหกรรมได้เลย
เข้าใจภาพรวมทางธุรกิจแล้วครับ ทีนี้มาดูฝั่งเทคโนโลยีกันบ้าง หัวใจของ Gen AI ก็คือ Large Language Models หรือ LLMs พวกโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่ฝึกจากข้อมูลมหาศาล
ค่ะ
ได้ยินว่าตอนนี้มีเป็นล้านโมเดลแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ เยอะมากจริง ๆ ซึ่งนี่เป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้มั่นใจได้ว่า คงไม่มีโมเดล AI ตัวไหนตัวเดียวที่จะครองโลกได้หรอกค่ะ
ครับ แล้วนอกจาก LLM มันมีอะไรอีกนะครับที่น่าสนใจ
อีกตัวที่กำลังมาแรงก็คือ AI Agents ค่ะ พวกนี้จะต่างจากแอป AI ทั่วไปนิดหน่อย ตรงที่มันทำงานโดยมุ่งไปที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการ
ผลลัพธ์ หมายความว่าไงครับ
คือเราแค่บอกเป้าหมาย เช่น อยากเพิ่มคะแนน NPS ซึ่งเป็นตัววัดความพึงพอใจลูกค้าให้ได้ 10 คะแนน
อือฮึ
แล้ว agent เนี้ยมันจะไปคิดวางแผนและลงมือทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นั้นเองเลย อาจจะแบ่งงานกันทำเป็นทีม agent ก็ได้ เช่น มี agent นักวิจัยหาข้อมูล agent นักเขียนบล็อกสร้างคอนเทนต์ agent นักโพสต์โซเชียลโปรโมททำงานประสานกันไปเลย
โห เหมือนมีทีมงานส่วนตัวเลยนะเนี่ย แล้ว LLM ที่ว่ามีเป็นล้านโมเดล มันมีเทรนด์อะไรใหม่ๆอีกไหมครับ
ตอนนี้ที่มาแรงมาก ๆ คือ Small Language Models หรือ SLMs ค่ะ
เล็กลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ โมเดลขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพนี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยกำลังฮิตมากขึ้นเรื่อย ๆ เพราะว่า 1 คือ เดี๋ยวนี้เขาเน้นคุณภาพของข้อมูลที่ใช้ฝึก หรือ Data Curation มากกว่าแค่ปริมาณอย่างเดียว
อ๋อ ข้อมูลดีสำคัญกว่าข้อมูลเยอะ
ใช่ค่ะ 2 คือมีเทคนิคกลั่นโมเดล หรือ Model Distillation เหมือนเอาโมเดลใหญ่เก่งๆ ที่เป็น Teacher มาสอนโมเดลเล็กที่เป็น Student ให้เก่งใกล้เคียงกัน แต่ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าเยอะเลย
แล้วเห็นว่ามีเรื่องความสามารถในการให้เหตุผลหรือ reasoning ด้วย อย่างพวก chain of thought
ใช่ค่ะ ที่โมเดลมันคิดเป็นขั้นเป็นตอนก่อนจะตอบออกมา
อย่างโมเดล DeepSeek R1 ที่ฮือฮาเพราะมันแสดงวิธีคิดออกมาให้เราเห็นเลย
ถูกต้องค่ะ ความสามารถพวกนี้แหละที่ทำให้ SLM น่าสนใจมาก
ครับ แล้วพอมีทั้งโมเดลใหญ่ โมเดลเล็ก โมเดลเฉพาะทางเต็มไปหมดแบบนี้ มันจะจัดการยังไงครับ
ๆ ก็เลยเกิดแนวคิดเรื่อง Model Routing ขึ้นมาค่ะ
Model Routing
นึกภาพเหมือนมีศูนย์กระจายงานค่ะ คอยดูว่าคำสั่งนี้งานแบบนี้ควรส่งไปให้โมเดลตัวไหนทำถึงจะเหมาะที่สุดทั้งเร็ว ทั้งถูกทั้งดี
อ๋อ คือส่งงานง่ายๆไปให้ SLM งานซับซ้อนก็ส่งไปให้ LLM ตัวเก่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ งานวิจัยของ IBM ก็ชี้ว่าการใช้เราเตอร์แบบนี้กับคลังโมเดลหลาย ๆ ตัวหรือ Library of Models เนี่ย ให้ผลดีและคุ้มค่ากว่าการใช้ LLM ใหญ่ตัวเดียวตอบทุกคำถามอีกนะคะ
โห ฟังดูซับซ้อนแต่ก็ฉลาดมากเลยนะ แสดงว่าการเลือกใช้โมเดลให้ถูกกับงานนี้สำคัญมาก และทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องข้อมูล และการปรับแต่งโมเดลยังไงครับ
เชื่อมโดยตรงเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของการเป็นผู้สร้างคุณค่าด้วย AI หรือ AI Value Creator ไม่ใช่แค่ผู้ใช้ AI หรือ AI User ทั่วไป
ต่างกันยังไงครับ
ความแตกต่างคือ การที่เราต้องเป็นเจ้าของข้อมูลและโมเดลที่ปรับแต่งหรือ Tailor หรือ Fine Tune ให้เข้ากับธุรกิจเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไปจ่ายเงินเรียกใช้ API สำเร็จรูปจากข้างนอก
อ่าฮะ
ที่เราไม่รู้เลยว่าข้างในมันทำงานยังไง ข้อมูลเราปลอดภัยไหม หรือโมเดลนั้นมันถูกควบคุมดูแลหรือ govern ดีแค่ไหน
ข้อมูลของเรานี่แหละคือขุมทรัพย์ เพราะ LLM ทั่วไปที่ฝึกจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันแทบไม่มีข้อมูลเฉพาะทางขององค์กรเราเลย อาจจะแค่ 1%เท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะ น้อยมาก
ดังนั้นการเอาข้อมูลภายในของเราต่อให้เป็นข้อมูลจากโปรเจกต์ AI เก่าๆ ที่เคยล้มเหลวก็ตาม มาจูนให้ LLM มาเข้าใจศัพท์แสง เข้าใจบริบทธุรกิจเราได้เนี่ย คือความได้เปรียบที่คู่แข่งลอกเลียนได้ยากมาก
ถูกต้องค่ะ วิธีปรับแต่งก็มีหลายระดับ ตั้งแต่ fine tuning แบบเดิมๆ การใช้ Retrieval Augmented Generation หรือ RAG ที่ให้โมเดลไปดึงข้อมูลสดๆ จากฐานข้อมูลเรามาช่วยตอบ
RAG นี่ได้ยินบ่อยเหมือนกัน
ค่ะ หรือแนวทางใหม่ๆ อย่าง InstructLab ที่เป็น Open Source ก็น่าสนใจมาก เพราะมันพยายามทำให้การปรับแต่ง LLM เนี่ย เหมือนการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบร่วมมือกันเลย คือใครๆ ก็เสนอ skill หรือ knowledge ใหม่ๆ เข้าไปปรับปรุงโมเดลได้ทำให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ จากพลังของชุมชน
แต่การจะทำทั้งหมดนี้ได้ แสดงว่าพื้นฐานเรื่องการจัดการข้อมูลต้องแน่นพอสมควรเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ ต้องมีสถาปัตยกรรมข้อมูลหรือ information architecture ที่ดี อาจจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า data fabric ซึ่งเปรียบเสมือนโครงข่ายที่ช่วยให้เชื่อมต่อ ค้นหา และจัดการข้อมูลได้ง่ายขึ้น แม้ข้อมูลจะเก็บกระจัดกระจายอยู่คนละที่
อืม
หรืออาจจะมองไปถึงแนวคิด data as a product ที่มองว่าข้อมูลแต่ละชุดก็เหมือนผลิตภัณฑ์ ต้องมีเจ้าของ ดูแลคุณภาพ และทำให้คนอื่นในองค์กรเอาไปใช้ต่อได้ง่าย ๆ ค่ะ
ครับ คุยเรื่องเทคโนโลยีกับข้อมูลมาพอสมควรแล้ว อีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องคน โดยเฉพาะเรื่องทักษะ
สำคัญมากค่ะเรื่องนี้และเร่งด่วนด้วย ในหนังสือย้ำเลยว่าต้อง up skill กันอย่างต่อเนื่อง และต้องทำทั่วทั้งองค์กร หรือ up skill the many ไม่ใช่แค่ฝ่าย IT อย่างเดียว
ทั่วทั้งองค์กรเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเทคโนโลยีมันไปเร็วเหลือเกิน
แต่ในทางปฏิบัติการ upskill คนทั้งองค์กรนี่มันเป็นโจทย์ที่หินมากเลยนะ มันจะเริ่มยังไงให้ได้ผลจริง ๆ ครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เหตุผลที่ต้องทำทั่วถึงก็เพราะ พนักงานทุกคนต้องพอเข้าใจว่า AI ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ เพื่อที่เขาจะได้มองเห็นปัญหาหน้างานที่ AI อาจจะเข้ามาช่วยได้ หรือที่เขาใช้คำว่า stop walking by problems
อ๋อ อย่าเดินผ่านปัญหาไปเฉยๆ ทั้งที่อาจจะมีทางแก้ที่ดีกว่าด้วยเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ รวมถึงทักษะด้านข้อมูลหรือ Data Literacy ที่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องจำเป็นของหลายตำแหน่งงานแล้ว ไม่ใช่แค่นักวิเคราะห์ข้อมูลอีกต่อไป
มีตัวอย่างเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลย คือการแข่งหมากรุกแบบเซ็นทรัลที่แกรี่คาสปารอฟแชมป์โลกจับคู่กับ AI แล้วเอาชนะ AI เดี่ยวๆ ที่เก่งที่สุดได้
ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก
โอ้มันแสดงให้เห็นว่า AI ไม่ได้มาแทนเราซะทีเดียว แต่มาเป็นเหมือนคู่หูที่ทำให้เราเก่งขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ เหมือนกรณี Uber ที่ไม่ได้มาแทนที่คนขับ แต่เปลี่ยนเกมธุรกิจไปเลย ความสำเร็จมันมาจากความรู้คูณกับความพยายาม
ครับ ส่วนคำถามว่าจะเริ่ม upskill ยังไงให้ได้ผลจริง ก็ต้องมีกรอบการพัฒนาทักษะที่ชัดเจน วัดผลได้จริง อย่างระบบ 5 ระดับของ IBM
อือฮึ
ที่เขาเน้นการลงมือทำและทดสอบความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่แค่ให้ประเมินตัวเองลอยๆ แล้วก็ต้องผสมทั้งทักษะทางเทคนิค และทักษะทางธุรกิจเข้าด้วยกัน
ค่ะ วัฒนธรรมองค์กรก็มีส่วนมาก ๆ ผู้นำต้องทำเป็นตัวอย่างหรือ be verbs not nouns ต้องเข้าใจเรื่อง learning curve คือการเรียนรู้ แล้วก็ forgetting curve คือการลืม
อ่า ใช่ใช่
การใช้ระบบ Badge รับรองทักษะก็ต้องทำให้มีความหมาย ไม่ใช่แค่แจกแจกๆไป ตัวอย่างที่ทรงพลังมากคือ โครงการ AI Challenge ของ IBM ที่กระตุ้นพนักงานเป็นแสนคนเลยนะคะ ให้มาเรียนรู้ลองทำโปรเจกต์ AI กัน เกิดการมีส่วนร่วมและผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็จำเป็นจริง ๆ นะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ คือเรื่องความไว้วางใจ ความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย หลักการสำคัญคือ ความไว้วางใจเปรียบเสมือนใบอนุญาตในการทำธุรกิจ หรือ trust is the ultimate license to operate
อืม
การสร้างและใช้ AI เนี่ยต้องทำอย่างมีความรับผิดชอบ ต้องมีธรรมาภิบาล governance ต้องโปร่งใส transparency ยุติธรรม fairness อธิบายได้ explainability และคำนึงถึงจริยธรรม ethics ด้วย
เพราะความไว้วางใจนี่สร้างยาก แต่ทำลายง่ายมาก
ใช่เลยค่ะ ทำลายง่ายนิดเดียวจริง
ซึ่งมันก็มาพร้อมกับความท้าทายสารพัดเลยใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ อย่างแรกที่เจอกันบ่อยๆ เลยคือ hallucinations
ไอที่ AI มันแต่งเรื่องมั่วๆขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ อย่างคดีมาธาวีอาวิอังกาที่ทนายดันไปใช้ข้อมูลอ้างอิงคดีปลอมจาก ChatGPT ไปยื่นต่อศาลจริง ๆ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ครับ
หรือเรื่อง knowledge cutoff date ที่โมเดลมันไม่ได้รู้ข้อมูลล่าสุดเสมอไป เพราะการฝึกแต่ละทีมันใช้ทรัพยากรมหาศาล
ยังมีเรื่อง bias หรืออคติ ที่โมเดลอาจจะสะท้อนอคติจากข้อมูลที่ใช้ฝึกออกมา
ค่ะ อันนี้น่ากังวล เช่น การทดลองให้แต่งเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มคนต่างศาสนา แล้วได้ผลลัพธ์เอียงๆ หรือระบบคัดกรองผู้สมัครงานที่อาจจะมีอคติต่อคนบางกลุ่มแฝงอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว
ด้านความปลอดภัยก็น่าห่วง มีทั้ง Data Poisoning การจงใจป้อนข้อมูลพิษให้ AI เรียนรู้ผิด
Prompt injection attacks ที่ใช้คำสั่งหลอกให้ AI ทำงานนอกลู่นอกทาง
ๆ หรือภัยที่มองไปไกลกว่านั้นอย่าง Steal Now Crack Later คือขโมยข้อมูลเข้ารหัสไว้ก่อน รอ Quantum Computing มาถอดรหัสในอนาคต โห อันนี้น่ากลัว
ค่ะ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อีก การเอาข้อมูลที่อาจจะติดลิขสิทธิ์อย่างหนังสือจากชุดข้อมูล Books 3 มาใช้ฝึก LLM ก็มีการฟ้องกันอยู่
แล้วก็เรื่องการใช้ทรัพยากร ทั้งพลังงานทั้งน้ำที่ใช้ในการฝึกและรัน AI จำนวนมหาศาล นี่ก็เป็นคำถามเรื่องความยั่งยืนด้วย
ใช่ค่ะ ความท้าทายเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่นำไปสู่ความจำเป็นของกฎระเบียบหรือ regulations
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีออกมาบ้างแล้ว
ค่ะ ข้อเสนอแนะที่น่าสนใจคือ ควรกำกับดูแลที่การใช้งาน AI หรือ use cases โดยเฉพาะที่ความเสี่ยงสูง มากกว่าจะไปคุมตัวเทคโนโลยีตรงๆ เพื่อไม่ให้ขัดขวางนวัตกรรม
อ๋อ คือเน้นที่ผลกระทบมากกว่าตัวเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังเร่งออกกฎหมาย AI กันอยู่ทั้ง EU สหรัฐ แคนาดา จีน และอีกหลายประเทศเลยค่ะ
เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วครับ อนาคตที่เรียกว่า generative computing เนี่ย มันคืออะไรครับ ฟังดูยิ่งใหญ่นะ
เป็นแนวคิดที่มองไปข้างหน้าค่ะว่า AI กำลังจะก้าวจากแค่การเป็นรูปแบบการแทนข้อมูล หรือ data representation แบบใหม่
อือฮึ
ไปสู่การเป็นกระบวนทัศน์การประมวลผล หรือ computing paradigm ใหม่เลยที่เรียกว่า generative computing
Computing paradigm ใหม่
ค่ะ ซึ่งมันจะเข้ามาเสริมรูปแบบเดิมๆ ที่เรามีคือ imperative คือการทำตามคำสั่งหรือกฎเป๊ะๆ
ครับ
และ inductive คือการเรียนรู้จากข้อมูลหรือ pattern ที่ AI ส่วนใหญ่ในปัจจุบันใช้กัน
มีการเปรียบเทียบกับวิวัฒนาการของการแปลภาษาที่เห็นภาพดีนะครับ จากระบบที่ใช้กฎ rule based สมัยก่อน ที่มันจะเปราะบาง เหมือนครูไวยากรณ์จอมเหียบ เจออะไรนอกกรอบนิดหน่อยก็พังเลย
ใช่ค่ะ ใช่
มาสู่ AI ปัจจุบันที่เรียนรู้แบบ inductive มันจะยืดหยุ่นกว่า เหมือนเพลง I Feel Good ของ James Brown อาจจะผิดไวยากรณ์ แต่เราเข้าใจความหมาย สื่อสารอารมณ์ได้
ถูกต้องค่ะ แต่ generative computing เนี่ยจะไปอีกขั้น คือการสร้างหรือเขียนโปรแกรมด้วย LLM อย่างมีโครงสร้างมากขึ้น คล้ายๆกับการทำ software engineering เลย
เขียนโปรแกรมด้วย LLM
ใช่ค่ะ คือมีการจัดการข้อผิดพลาด exception handling การจัดการหน่วยความจำ buffer management ให้ตัวโมเดลใช้เทคนิคอย่าง InstructLab มาสอน หรือโปรแกรมให้โมเดลเก่งเฉพาะทางในงานย่อยๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และควบคุมผลลัพธ์ได้ดีขึ้น
โห ฟังดูเหมือนเรากำลังจะเปลี่ยนวิธีเขียนโค้ดกันเลยนะเนี่ย ผลกระทบของแนวคิดนี้น่าจะใหญ่หลวงเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ มันจะผลักดันให้เกิดความต้องการฮาร์ดแวร์สถาปัตยกรรมใหม่ๆ นอกเหนือจาก GPU ที่เราใช้กันเยอะๆ ตอนนี้
เช่น
เช่น ชิป North Pole ของ IBM ที่เขาออกแบบมาให้เหมาะกับการคำนวณความแม่นยำต่ำ ซึ่งประหยัดพลังงานกว่าสำหรับงาน AI บางประเภท แล้วก็จะทำให้เราหันมาให้ความสำคัญกับ Inference Time Compute
คือการประมวลผลตอนที่ AI กำลังทำงานจริง
ใช่ค่ะ รวมทั้งการลด latency หรือความหน่วงในการตอบสนองให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ๆ ทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้ เหมือนเรากำลังอยู่บนรถไฟเหาะตีลังกาของยุค AI เลยนะครับเนี่ย มีทั้งโอกาส ความท้าทาย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก
ใช่เลยค่ะ มันคือ Netscape Moments จริง ๆ การจะอยู่รอดและเติบโตได้ในยุคนี้ต้องผสมผสานหลายอย่างเลย ทั้งมุมมองเชิงกลยุทธ์ คือเราจะสร้างคุณค่าแบบไหน จะ shift left หรือ shift right
ครับ
ความเข้าใจทางเทคนิคว่า Gen AI Agents SLM Routing มันทำงานยังไงสำคัญยังไง
อือหือ
การเป็นเจ้าของและใช้ประโยชน์จากข้อมูลของเราเอง การลงทุนครั้งใหญ่ในการพัฒนาทักษะคนทั่วทั้งองค์กร
และที่สำคัญที่สุด
ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือการยึดมั่นเรื่องความไว้วางใจ และความรับผิดชอบเป็นแกนหลักเลย
ครับ ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายจากในหนังสือที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ เขาพูดถึงความเป็นไปได้ว่า ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยโมเดล AI ที่องค์กรสร้างหรือปรับแต่งขึ้นมาเอง อาจจะถูกบันทึกเป็นสินทรัพย์หรือ asset ในงบดุลของบริษัทได้เลย
โห เป็นสินทรัพย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนพวกเครื่องจักรตึกหรือสิทธิบัตรเลย ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า ถ้าเครื่องมือสร้างความรู้หลักของธุรกิจ กลายเป็นสินทรัพย์ที่วัดมูลค่าได้แบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการลงทุน กลยุทธ์ หรือแม้แต่ธรรมชาติของการแข่งขันทางธุรกิจไปได้ขนาดไหน
โอ้โห น่าคิดมากเลยค่ะ เปลี่ยนไปเยอะแน่
ครับ ก็น่าเก็บไปขบคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ๆ ขอบคุณค่ะ